ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ขอต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนดอย
ประวัติโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อโดยย่อ
บ้านปาง
โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ
ต้น
ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลมะลิกา
อยู่ในภาคเหนือ
อำเภอแม่อาย
ตำบล
จังหวัดเชียงใหม่
มา ลิกา
ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
อำเภอแม่อา
มีเนื้อที่ทั้งหมด
แต่ไม่อายดังว่า
ประมาณสิบสามไร่ หนึ่งงานสามสิบหก
เชียงใหม
ตารางวา
่งามตาโรงเรียนนั้นนา
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
อยู่บนยอดดอ ย
ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต
ป่าต้นน้ำเขาสูงส
สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
ีฟ้า
เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย
เดินทางไปมาแสนลำบาก
ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ไม่น้อย
เขตพื้นที่บริการ สามหมู่บ้าน
แต่อากาศด
ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง
ี
ตำบลมะลิกา
มีทิวทัศน์เลิศลอย
หมู่ที่เก้าตำบลแม่อาย
เราต่างรอคอย
และหมู่ที่ สิบสาม ตำบลแม่อาย
เชิญท่านมาเยี่ยมชม
ในปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เมี่ยงฝาดด
โรงเรียนมีครู
ีลิ้นจี่หวานชาก็หอม
และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ดคน มีนักเรียนจำนวนสี่ร้อยสิบสามคน
ป่าดงล้อมทิวเขาเด่น
โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อภายใต้การบริหารงานของ
เย็นสายลม พม่าจีนไทยหมู่สาร่วมใจเกลียวกลม
นายประสิทธิ์สายชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินการดังน
สี่เชื้อชาติชื่นชม
ี้ ด้านงานวิชาการ
ผสม เป็นเมืองชายแด
โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาครั้งที่หนึ่ง
น สองตำบล สิบยอมบ้านตั้งอยู่ไร้เรือง
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อาชีพเก็บเมียงเลี้ยงชีวีให้เราสุขแส
โดยมีโครงสร้างเวลาเรียน และองค์ประกอบครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลาง
น พวกเราภูมิใจ
มีการประเมินการใช้หลักสูตรทุกปีการศึกษา
และรักในถิ่นแคว้
ด้านแหล่งเรียนรู้
น จะรักษาชายแดน
มีการจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้
ไม่ยอมให้ใครรุก
จัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา
รา น
และได้นำนักเรียนไปใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ในด้านของการจัดทำแผน สื่อ และนวัตกรรมทางการเรียนรู้ คณะครูทุกคนได้จัดทำแผนการสอน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านงานบริหารบุคคล งานบริหารบุคคล
เมืองฝาดดี
ได้มีการดำเนินงานวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา
ลิ้นจี่หวานชาก็หอ ม
โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา
ป่าดงล้อมทิวเขาเด่น
วางแผนอัตรากำลังให้สอดคล้องกับจำนวนนักเรียน
เย็นสายลม พม่าจีนไทยมูเซอร่วมใจเกลียว
มีครูครบกลุ่มสาระ มีการพัฒนาครูบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
สีเชื้อชาติชื่นชม
บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง
ผสมเป็นเมืองชายแด
ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ
น สองตำบล
และเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น
สิบยมบ้านตั้งอยู่รายเรียง
ส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น
อาชีพเก็บเมียงเลี้ยงชีวีให้เราสุขแส
โรงเรียนจัดทำมาตรฐานภาระงาน
น
มีคำสั่งมอบหมายงานสอดคล้องกับความรู้
พวกเราภูมิใจ
ความสามารถ
และรักในถิ่นแคว้
มีการสรุปงานที่ได้รับมอบหมาย
น จะรักษาชายแดน
จัดสวัสดิการแก่บุคลากรที่หลากหลาย
ไม่ยอมให้ใครรุก ราน
และมีแผนงานโครงการสวัสดิการครู ซึ่งทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ด้านงานบริหารแผนงานและงบประมาณ การบริหารงบประมาณของโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้ดำเนินการวิเคราะห์ทิศทางเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ในการวางแผนพัฒนาการศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา การบริหารงบประมาณของโรงเรียน ในส่วนที่เป็นบทบาทหน้าที่ของงานแผนงานประกอบด้วย งานจัดทำแผนงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี การใช้จ่ายเงินงบประมาณ งานตรวจสอบ ติดตาม และรายงานผลการใช้งบประมาณ สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระบบ และสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ได้รับอย่างเพียงพอ และมีประสิทธิภาพ ด้านงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารทั่วไป เป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียน ในการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษา ที่โรงเรียนกำหนด ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยขอบข่ายการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ มีงานดังนี้ ด้านงานกิจกรรมนักเรียน ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น งานกิจการนักเรียน กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมลูกเสือ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านงานอาคารสถานที่ มีการวางแผนการใช้อาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน อำนวยความสะดวกในการใช้อาคารสถานที่แก่หน่วยงานภายนอก และดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงานระดมทรัพยากรจากชุมชน โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการระดมทรัพยากรจากชุมชน ในการจัดการศึกษา เช่น ที่ดิน ทุนการศึกษา เงินบริจาคจากมูลนิธิชัยพัฒนา และผู้มีอุปการะคุณที่ได้สนับสนุนกิจกรรมทางโรงเรียนมาโดยตลอด วัสดุอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน ด้านงานชุมชนและการมีส่วนร่วมทางโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้มีเครือข่ายผู้ปกครองแต่ละชั้นเรียน มีการจัดประชุมผู้ปกครอง Classroom Meeting และเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ด้านผลการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ด้านกิจกรรมการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมพลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ บี บี แอล ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ได้มีการจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีความสนุกสนาน นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ สอง ได้จัดทำสื่อและนวัตกรรมแบบ บี บี แอล อย่างหลากหลาย อีกทั้งยังมีการวางแผนในการแก้ไขปัญหา โดยมีโครงการด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องหลายโครงการ มีการคัดกรองนักเรียน และได้ปฏิบัติตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีการนิเทศกำกับติดตามโดยผู้อำนวยการ สู่การสรุปผลเพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไป ผลการปฏิบัติงานด้านอื่นๆ ในปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อได้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนในเครือของปตท.มอบกระสอบมีปีกและเงินงบประมาณป้องกันปัญหาดินสไลด์โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองนักเรียนเป็นอย่างดี สอง ทางโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้ร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ โดยเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน สาม โรงเรียนได้รับการประเมินโรงเรียนดีประจำตำบล ได้รับการประเมินหนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม และได้ขยายผลจัดทำโครงการ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ ซึ่งทำให้นักเรียนได้ทักษะและความรู้ในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย และนำประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อได้นำนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาวิ่งมาราธอนเข้าร่วมการแข่งขันมินิมาราธอนในเขตจังหวัดภาคเหนือได้แก่ รายการเดินวิ่งง้าวเงินมินิมาราธอนจังหวัดลำปาง รายการแคนเนตแมคเคนซี่มินิมาราธอนจังหวัดลำปาง รายการแม่สายมินิมาราธอนจังหวัดเชียงราย และรายการเดินวิ่งปั่นเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดพะเยา ชิงถ้วยรางวัลนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งนักกีฬาสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากการแข่งขันได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด รายการ สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ และนี่คือผลงานและกิจกรรมบางส่วนของโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อที่ผ่านมา ซึ่งทางโรงเรียนมั่นใจและพร้อมรับการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ